พี่น้องชาวอำเภอนาแกที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ขณะนี้ คือเสียงหน่วยประชาสัมพันธ์จากทางสถานีตำรวจภูธรนาแกนะครับ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันได้มีการแพร่ระบาดของเชื้อ ไวรัสโควิด -19 นะครับ แพร่กระจายไปทั่วทุกพื้นที่นะครับ และทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ในปัจจุบันนะครับ เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงและลดอัตราการติดเชื้อนะครับ ทางตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม และทางสถานีตำรวจภูธรนาแกจึงขอความร่วมมือมายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ให้ปฏิบัติตัวดังนี้นะครับ 1 ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำยานะครับ หรือเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อ 2 นะครับ เว้นระยะห่างงดการจับกลุ่มสังสรรค์นะครับ ที่จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับ 3 สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าก่อนออกจากบ้าน หรือไปที่สาธารณะนะครับ โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านั้นนะครับ หากผู้ใดไม่ปฏิบัติตามนะครับ ฝ่าฝืนถือว่ามีความผิดตามกฎหมายนะครับ ปรับไม่เกิน 20,000 บาทนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากท่านพลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตัน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม และท่านพันตำรวจเอก ภานุศักดิ์เสมอศรีผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรนาแกนะครับ แล้ววิกฤตการณ์ครั้งนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับ เราจะร่วมฝ่าฟันไปด้วยกัน ขอเป็นกำลังใจให้กับ คุณหมอ นะครับ ทีมอาสาสมัครและทีมพยาบาลทุกท่านรวมถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ ที่ค้าขายนะครับ รวมถึงผู้ได้รับผลกระทบและติดเชื้อนะครับ วิกฤตการณ์ครั้งนี้เราจะร่วมฝ่าฟันและต่อสู้ไปด้วยกันนะครับ ขอกราบขอบคุณครับ